ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเมื่อนี้หัวงอกติดดินลงฟาร์มครับผม มีอย่างดีๆมาเว้าสู่กันฟังครับผมเป็นข้อดีของฟาร์ม ครับฟาร์มนี่เพิ่นรีดนมแบบป้ายลายครับไล่งัวเขามารีดเป็นชุดเลยครับไว้ดี สะดวกดี ครับเพิ่นบ่มีซองแบบล็อก นะครับ เพิ่นก็ได้ไอเดียจากหัวงอกติดดินครับเพิ่นเฮ็ดซองแต่งกีบ ไว้อีกต่างหากครับผมแน่นอนเลยครับ นี่หนาฝนครับมีปัญหาเรื่องกีบอักเสบกัน บ่ว่าฟาร์มใดนะครับนี่ นี่ว่าคันเจ็บกีบใดกับกีบนั่นกับยีบ่วางเต็ม ผอมเมิดครับยังหากินยาบ่ได้บ่หมอกับผอม นี่
ตัวนี้เล็บ นะ
ครับ
ดูเล็บมันเลย ดูเล็บมันเปียกหมดเลย
เป็นเฮ็ดซองมาตรฐานดีครับ เดี๋ยววิธีเฮ็ดซองเข้าไปเบิ่งใน อี พี ของหัวงอกติดดินนะครับเด้อหมอได้แนะนำไว้แล้วครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดดีครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งของดีของฟาร์มนี่อีกอย่างหนึ่งครับ
นี้พวกมันนี่แหละครับ
อ๋อ
ถังพวกเนี่ย
นะครับโอ้ฟาร์มเพิ่นเฮ็ดแบบง่ายสะดวกสบายครับ
ครับเอาลงบ่
นี่ครับ อ่าหัวงอกติดดินที่แนะนำนะครับอ่างล้างอุปกรณ์ครับเนี่ยอ่างล้างอุปกรณ์ง่ายๆเฮ็ดง่ายๆครับแนะนำกันเอาเป็นตัวอย่างได้ครับผม นี่ครับเพิ่นใส่ถังกลมผ้าซีกแล้วแต่ขนาดเฮาที่ต้องการครับผมอันนี้อยู่ประมาณอ่าถังร้อยลิตรครับผม ถังพลาสติกนี่นี่มีทั่วไปครับ ตามร้านขายของเก่าข้างทางครับผมมาพาเครื่องเลยได้สองหน่วย ครับ แล้วก็จอหูใส่ ใส่ตัวกรองข้างในนี่ครับ อ่าเขามีขายครับร้านวัสดุอุปกรณ์มีขายครับ นี่มีช่องใส่ ครับ นี่เฮ็ดโครงสร้างเกินครับแล้วแต่เขาสะดวกยาวสูงบันไดแล้ว แล้วแต่คน แล้วแต่เจ้าของเด้อวัดเอาระยะสะดือพอดีเนาะเอาเนาะ
ครับครับครับ
เอาสะดือสะดือของคนล่างละคนใส่งานละเนาะ
ครับ ครับผม
นี่เป็นอ่างล่างล่างอุปกรณ์ในฟาร์มโคนมล่างถ้วยล่างจานก็ได้ครับสะดวกเนี่ยบ่ว่าจะเลี้ยงงัวนมนะครับ เนี่ยเฮ็ดเป็นสองอันอ่าอ่างล่างน้ำยาอันหนึ่ง
ครับ
อ่าอ่างล่างน้ำสะอาดอันหนึ่ง
ครับ
นี่ครับผม เฮ็ดเป็นหาขา เนี่ยตรงกลาง นะครับ อ่าตรงกลางเฮ็ดขาตรงกลาง อ่าขาคูทั้งรอบนอก นะครับเฮ็ดตัวห้องเนี่ย รอบนอก ตัวห้องเข้าไป นะครับคันเฮาเฮ็ดขาคูหกขามันก็หยิขวางเก๋กาเฮาเวลายืนเนี่ยครับเวลายืนนี่ครับเก๋กาเฮานี่ไอเดียดีครับ เนี่ย เฮ็ดได้เฮ็ดง่ายเนาะ
ครับ
เอารีดนมเสียกัด จงล่างจงล่างในนี่ละเนาะ
ครับล่างเลยครับ
สบายเลยอ่าซักซักผ้ารีดเต้านม
ครับ
อ่าเฮ็ดได้ทุกอย่างน้ำคอลงคอรีด น้ำยา
ครับ
อ่าน้ำยาล้างอุปกรณ์ สะดวกสบาย ครับนี่ก็เป็นไอเดียดีๆของฟาร์มนี่ครับผม นี่เป็นอย่างอย่างเอาเป็นตัวอย่างเลยครับเด้อ ครับนี่ พอเอาไส้ขนาดนี้พอดีแม่นบ่
ครับ
ล้างอุปกรณ์ในฟาร์มโคนมเนี่ยเนาะบ่น้อยบ่ใหญ่แม่นบ่
ครับครับ ครับบนหน่อยไปไงครับ
อ๋อบ่บ่เปลืองน้ำเนาะ
บ่เปลืองครับ
โอ้ขันใหญ่กว่านี้ก็สิเปลืองน้ำแน่เนาะเปลืองน้ำเปลืองน้ำยาเนาะนี่พอดี
แม่นครับแม่น ครับพอดีครับ
อ๋อ นะครับกว้างอยู่ประมาณห้าสิบเซนเนาะ
ครับประมาณนี้ครับ
ยาวประมาณเท่าใดเจ็ดสิบห้าได้อ่า
แปดสิบ
แปดสิบอ่าประมาณนี้ละอ่ากว้าง
ครับประมาณแปดสิบ ครับ
กว้างห้าสิบเซนยาวแปดสิบประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
ครับความสูงก็แล้วแต่
ครับ
ผู้ใช้งาน
ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วเฮ็ดสกรูล็อกจักน้อย
ครับ
ครับ
เพื่อว่าให้มันเอียงไปซ้ายไปมานะ
อ่านะสกรู อ่าล็อกบ่ให้เขาปิ้นไปปิ้นมา <laughs> บางทีเขาก็ปิ้นไปปิ้นมาได้ครับอ่า ยก ยกฟังที่อ่าเขาให้น้ำเขาไหลเสด็จกับฟังนี่สูงจักน้อย นะครับฟังที่น้ำไหลลงก็เอียง นี่ นะครับก็แนะนำกัน บ่มีผูแล้วเนาะเอาเนาะบ่มีเป็นสนิมละ
ครับ
สุดยอด <laughs> เอาฝากไปครับผมอ่าก็ช่องหัวหงอกติดดิน
ครับ
พอยังดีๆก็ได้แนะนำกันเนาะเอาเนาะขอบคุณหลายๆครับได้แชร์ประสบการณ์กันสวัสดีครับ มือหลังพ้อกันไหมครับสวัสดีครับ